แต่คุณเป้าหมายของคุณคือ อยากได้ผู้ชายที่ซื่อสัตย์ถูกไหมแต่จิตใต้สำนึกยังไปผูกติดอยู่กับผู้ชายเจ้าชู้ เก็ตปะตรงเนี้ยมันไม่สอดคล้องกันแล้วสองแล้วถูกปะ จิตใจกับความตั้งใจมันไม่สอดคล้องกัน จิตใต้สำนึกกับความตั้งใจของเรา มันไม่สอดคล้องกัน เนี่ยเห็นปะมันต้องไปแก้ อันนี้พอเข้าใจไหมว่าจะไปแก้ตรงไหนนะคะ คราวนี้ เวลาที่เรา ตั้งใจแล้วมันต้องบวกไปกับการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะ โอเคเปล่า การลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันสอดคล้องกับความตั้งใจของเรากับเป้าหมายที่เราต้องการ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไปแล้ว ชัดเจนไปแล้ว ว่าเราต้องการอะไร เรามีความ ตั้งใจแบบไหน แต่จิตใต้สำนึกของเรามันไม่ไปตาม เห็นไหมมันก็จะขาดอันแรก ถูกปะมันไม่สอดคล้องกัน เนี่ย อันนี้คือเหตุผลที่เรา manifest ไม่ได้ เรา